สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2565 นะคะ ขอโทษจ้ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะ 7 โมง นะคะ แต่ ทุกวันที่ผ่านมาน่ะ 7 โมง 7 โมงปุ๊บก็เริ่มร้อนเลย ร้อนมาถึง 2 โมง 3 โมงเช้านี่ก็ร้อนระอุเลย แต่พอตอนเย็นฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ สาวดำก็คง ก็จะถาม FC นะคะว่าใครบ้างที่มีโชคกับเลขในสวนธรรมนะคะ เลขในสวนธรรมสาวดำขอบอกว่า คือถ้าไม่ได้เลขมาสาวดำก็จะไม่มีเลขลงนะคะ แล้วก็รอพ่อปู่388ท่านกลับมา คือท่านอยู่ที่ไหนท่านก็สื่อได้นะคะ สื่อกับพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ สื่อกับแม่ย่าไพลี สื่อกับพ่อปู่เจ๊ก สื่อกับอาม่า สื่อกับพ่อปู่สวาซอเงี้ยค่ะ เพราะว่าท่านจะสื่อ ได้หมดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วท่านก็รู้ด้วยนะคะว่าภูมิ ที่ไหนมีภูมิที่ท่านจะให้ โชคลาภได้นี่ คือท่านก็รู้นะคะ ตรงไหนภูมิบางที่ ก็ไม่ได้บอก เลขไม่ได้ให้เลขนี่ท่านก็รู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ว่าท่านจะอยู่ณตรงไหนท่านก็สามารถสื่อได้นะคะ คือท่านสื่อได้ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้กันกับ แทบทุกครูบาอาจารย์นะคะที่สื่อกับภูมิได้ แล้วก็ท่านสามารถสื่อได้ทุกที่ที่ท่าน เคยเป็นลูกเป็นหลานตั้งแต่ในอดีตชาติมานะคะ งวดเมื่อกี้นี่ก็โอ้ยตรงเป๊ะเลยนะคะพ่อปู่เจ๊กหางเดียวเลย807นะคะ ปู่เจ๊กหางเดียวเลยค่ะ807เลขล่าง25โอ้ยเนาะ ตรงๆค่ะ แล้วก็มาเลขอาจารย์สอนะคะ ที่สาวดำก็ท่านให้งวดแรกแล้วสาวดำก็ได้ขำท่านอยู่ว่าชื่ออะไรชื่อทำไมชื่อสั้นนักหนา <laughs> อาจารย์สอ สอตัวเดียวเนี่ยนะคะ โอ้โห ตรงๆเลย807ให้มา3หางเท่านั้นนะคะ เลข3ตัวให้3หางเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังให้07อีกนะคะ แล้วต่อมาก็เลขของผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นให้708นะคะ ก็ เข้าโต๊ดก็ถือว่าเข้านะคะ ก็ถือว่าเข้า เพราะเดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันกับ6ประตูอยู่แล้วนะ ค่ะ ก็ สาวดำยังไม่ได้ฝัน แม่ย่าศรีดาจันทร์ท่านยังไม่ได้มาบอกนะคะ ท่านยังไม่ได้มาบอก ก็มี FC ที่ส่งเงินมานะคะ แต่ก็ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะนะคะว่าจะ ได้ซื้อ ผลไม้นะคะ มาถวายพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็ผลไม้แม่ย่าไพศาลแม่ย่าไพลี นะคะ ชุดหนึ่งไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ถวาย อาหาร ถวายผลไม้นะคะถวายผลไม้9อย่างนะคะ ก็จะน่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาท ประมาณ1,000เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงเนาะ คือสาวดำจะคิดไว้ว่าประมาณ 2,000 บาท แล้วก็ศาลแม่ย่าศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ สองศาลนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 นะคะ ก็มีน้ำเปล่า ผลไม้9อย่าง น้ำเขียวน้ำแดงแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่า อยู่ประมาณ 5,000 ค่ะสองศาล สองศาลพ่อปู่แม่ย่านะคะ แม่ย่าแล้วก็แม่ย่าปทุมมา ที่อยู่ที่ของน้องโอนุ่นนะคะเพราะ ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาแต่ไม่ใช่ปู่ศรีสุโธนะคะ ชื่อปู่อะไรนะ ปู่นาคินหรือปู่อะไรเนี่ยสาวดำจำไม่ได้ เพราะว่า ก็ต้องได้เอาป้ายชื่อท่าน มาแฝนมาปักไว้เนาะ ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มันคือเลขที่สวนธรรมน่ะ ไม่เข้ามา3งวดนะคะ คือ3งวดเนี่ยไม่เข้า คือไม่เข้าเลยน่ะ3งวดเนี่ยนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ3งวดที่เลขไม่เข้าเลย พอก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอให้ท่านจำไว้ คือเลขเนี่ยจะเข้า ถ้าเข้าปุ๊บก็เข้าจะประมาณไม่เกิน5งวดติดกันนะคะ ไม่เกิน5งวดติดกันที่เข้าแบบจังๆนะคะ คือเข้าเยอะเข้าหลายปู่หลายย่าเข้าหลายใบเนี่ย ทั้ง2ตัว3ตัวเนี่ย ก็เข้ามาประมาณ 4-5 งวด พองวดที่6สมมุติว่างวดไหนก็แล้ว แต่ถ้าไม่เข้าปุ๊บ ก็จะไม่เข้านะคะ ก็จะไม่เข้าเลยทีเนี้ย4งวด5งวด6งวด สังเกตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เริ่มเข้าแล้วงวดเมื่อกี้นี่ก็เต็มเลย3ตัวตั้ง2ใบ3ใบเนาะ2ตัวอีก นะคะของอาจารย์ เลขลับ กับ อาจารย์พลกทมนะคะ มีเยอะค่ะที่ถ้าเราตัดเล่นก็ให้มาหาง2หางแค่นั้นนะคะ แต่เลขสูตรก็จะมีเลขสูตรของอย่างเงี้ยค่ะของอาจารย์แม่อุบล ท่านบอกว่าของท่านไม่เคยหลุดเลยค่ะ คือเข้าทั้งบนทั้งล่าง ท่านให้มางวดแรกงวดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็เราก็ติดตามต่อนะคะทีนี้ไม่รู้ว่าท่าน โทรมาแต่โทรมาตอนไหนนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าท่าน สงสารช่องสาวดำไม่ค่อยมีคนดู นะคะ แต่ท่านบอกว่าไม่เอาเสียงท่านลงและท่านก็ ไม่ต้องโทรไปหาท่านท่านจะโทรมาให้เองเมื่อท่านได้หวยแล้วท่านก็จะโทรมาให้เองสาวดำมีหน้าที่เขียนแล้วก็เอาลงช่องเท่านั้นนะคะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆอาจารย์และทุกๆทุกท่าน พ่อปู่ โคราชพ่อปู่โคราช1โคราช2พ่อปู่หลายๆพ่อปู่นะคะที่ของพ่อปู่ชุมแพเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีแต่ท่าน โทรมาไม่ให้สาวดำโทรไปนะคะท่านบอกว่าท่านพร้อมท่านได้ท่านก็จะโทรมาให้เองเพราะท่านบอกว่าก็รู้อยู่ว่าสาวดำนั้นตัวคนเดียว ไม่ค่อยได้มีเวลา มาไอ้โน่นนี่นั่นท่านก็เลยให้ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะที่ท่านเมตตาสาวดำนะคะคือสาวดำก็พูดตรงๆค่ะหวยเข้า3ตัวตรง หลายใบก็แล้วแต่นะคะเป็น10 10 15ใบ16ใบเข้าเป็น10ใบนี่ ก็ยังไม่ค่อยมีคนดูนะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงดวงโอกาสจังหวะและบุญวาสนานะคะคนเราเกิดมามันก็มีทั้งช่วงดวงดีช่วง ดวง ถ้าพูดกันตามตรงก็คือช่วงบุญวาสนานำพาและช่วง กรรมที่เราเคยสร้างไว้นะคะมันเราคือมันมีทั้งบุญมีทั้งบาป ทุกคนละค่ะไม่มีใครที่จะมีแต่บุญไม่มีใครที่จะมีแต่บาปเพราะฉะนั้นแล้วถึงช่วงเวลาดวงขึ้น อะไรอะไรก็ดีขนาดดวงคนดวงขึ้นแต่ว่าให้เลขให้เบอร์ไม่ถูกแต่คนก็ติดตามค่ะนะคะติดตามเป็นคลิปเราเป็นแสน200,000ขนาดเลขไม่เข้างวดนี้เอาไหมก็ไม่เข้าอีกก็ยังตาม แต่ช่องของสาวดำนี่เลขเข้านะคะเลขเข้าทั้ง2ตัว3ตัวก็ยังไม่มีคนตาม ก็มันขึ้นอยู่กับช่วงคือหวยให้ถูกแต่ดวงที่คนจะมาติดตามมาอะไรเนี่ยก็ยังไม่มีเนี่ยมันก็เป็นไปตาม ดวงและโอกาสจังหวะนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าก็แล้วแต่คือดวงเราเคยทำบุญร่วมกัน กับดวงที่เรา ไม่ได้สร้างบุญร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ เมื่อคืนนี้สาวดำก็ ฝันแต่ไม่ได้ฝันแต่ไม่ใช่ว่าแม่ย่าศรีดาจันมาหานะคะคือฝัน ว่าสาวดำฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ้วน ไม่คือไม่เรียกว่าอ้วนคือพอดีค่ะคือแบบพอดีน่ะ หุ่นดี smart มาชอบสาวดำ ทีนี้สาวดำก็ ในฝันนั้นก็ คล้ายๆกับว่าก็ชอบเขา นะคะสาวดำก็ <laughs> อายุปูนนี่แหละถึงอายุยังน้อยสาวดำก็ไม่เคยฝันแบบนี้เลยนะคะฝันว่าเขามาชอบสาวดำแล้วสาวดำก็ชอบเขาว่างั้น เสร็จแล้วเขาก็ มารับ ไป คล้ายๆกับ ไปเที่ยวหรือไปไหนเนี่ยแหละแล้วก็กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านสาวดำก็นอนเอาน้องยาย่าเนี่ยมานอนด้วยว่าอย่างนั้น <laughs> ในฝัน นะคะ เสร็จแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาหาสาวดำนะคะ แล้วเข้ามา ก็มาร่วมหลับนอนกับสาวดำดูสิไม่เคยฝันอย่างนี้เลย นะคะแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็ รูปร่าง smart เท่มีกล้ามเป็นมัดๆเลยแล้วก็ถูกใจถูกชะตาว่าอย่างนั้นในฝันนะคะ <laughs> ทีนี้สาวดำก็ เราโอเคคืนนั้นก็ได้ร่วมหลับนอนกันฝันอย่างนี้จริงๆค่ะถ้าพอเช้าขึ้นมาสาวดำหนี สาวดำอุ้มเอายาย่าเนี่ยแล้วก็หนีเขาหนีผู้ชายคนนั้นน่ะ ผู้ชายคนนั้นก็โทรมาตามก็ร้องห่มร้องไห้แล้วเขาสุดท้ายเขาก็ตามมาจนเจอสาวดำพอเขาตามมาเจอสาวดำก็ตื่นค่ะ นี่แหละก็เลย <laughs> ไม่เคยฝันอย่างนี้เลยเกิดมาจนอายุ66 ปีนี้แหละค่ะ สาวดำอายุ66ปีนี้นะคะก็เข้า66แล้วเนี่ยอันนี้มันเดือนอะไรเนี่ยเดือนมิถุนาเนาะมิถุนาแต่ว่าในบัตรนะคะเป็น65แต่อายุจริงที่เกิดในใบที่ใบเกิดนะคะเป็น66ปีนี้นะคะ นั่นแหละคือทำไมสาวดำถึงรู้ก็รู้ตอนที่ไปขอใบเกิด ที่จะไปที่จะไปกับบริษัทท็อปไลน์เนี่ยค่ะที่จะในเจ้านายเขาจะพาไปแสดงที่ ประเทศ ฝรั่งเศสประเทศอังกฤษ นะคะเพราะว่าประเทศไอ้ นอกนั้นสาวนั้นก็ไปมาหมดแล้วนะคะไปเยอรมัน ไปสวิตเซอร์แลนด์ ไปเดนมาร์ก ไปอิสราเอลไปไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่น ออสเตรีย เนี่ยสาวดำไปมาหมดแล้วไปร้องเพลงนะคะ ก็เหลือแต่อังกฤษประเทศอังกฤษยังไม่ได้ไปทีนี้บริษัท เจ้านายท่านจะพานักร้องในค่ายไป นั่นแหละมาขอใบเกิดใบสุทธิใบเกิดที่โรงเรียนเลยค่ะมาขอที่โรงเรียนที่บ้านละหันนาเนี่ยถึงรู้ว่า ในบัตรนั้นไม่ตรงกับในใบเกิดใบเกิดนั้นเกิดก่อน นะคะแต่ในบัตรนี้มาเป็นเกิด500นะคะมัน ก็เลยอายุจริงก็เลย66อายุในบัตร65เนาะ ทีนี้สาวดำที่เล่าเนี่ยพอเล่าให้ท่านน่ะ เล่าให้ FC น่ะคนที่ท่านตีหวยเป็นน่ะ จะตีเป็นเลขอะไรนะคะพอแต่สาวดำน่ะตีไม่เป็นค่ะ นะคะที่ตีไม่เป็นเพราะไม่เคยฝันอย่างนี้เลยค่ะ พูดง่ายก็ฝันว่ามีแฟนฝันว่าได้ร่วมหลับนอนกับแฟน เสร็จแล้วตื่นพอตื่นเช้าขึ้นมาสาวดำก็เอาอุ้มเอายาย่าน่ะหนีเลย หนีเขาก็ตามร้องห่มแล้วเขาตามมาเจอตามมาจนเจอสาวดำ มาจนเจอ สาวดำแล้วก็ โอ้ฝันยาวกว่านี้อยู่มันเป็นเรื่องเป็นราวไปยังกันในหนังเลย นะแต่ว่าเล่าเอาเฉพาะตรงที่ว่าเราจำได้แม่นๆนี่ก็คือ ก็ตื่นค่ะพอเขาตามมาเจอแล้วสาวดำก็ตื่น ประมาณตี 5ค่ะที่ตื่นวันเนี้ย นะคะก็เลยเล่าท่านฟัง <laughs> นะคะ ถ้าคนที่ตีเป็นก็ตีเนาะไม่รู้ว่าจะตีว่าอะไรล่ะ ถ้าสาวดำก็ว่าผู้หญิงก็นาม4ผู้ชายก็นาม6มันจะเป็น64หรือ65เนาะ สาวไปถึงสาวดำคิดนั่นเนี่ย แล้วก็อายุสาวดำก็65อย่างนี้แหละขอให้ท่านโชคดีจ้า